ซ้อนมา ไอ้ดำก้มไอ้แดงยกไป ไอ้แดงก้ม
มันมีความสุขค่ะ มันมีความสุขมากอยู่บ้านเต้า มันได้รู้กัน
เดี๋ยวได้อยู่กับใคร
ไอ้ดำพามา
แม่เล็กกันอยู่นี่ เกิดกีแต่แม่ขายของแต่แม่เล็ก
มันมีความสุขมาก มันได้เล่น มันได้วิ่ง มันยิ้ม มันพูดกันด้วย
ซึ่งมันกวนตีนนั่นน่ะ
อย่างแรก เดี๋ยวนี่กูรักกัน นี่กูรักกันนี่
ไอ้ดำก้ม ไอ้แดงเวี้ยงมา ไอ้แดงจุกมา ไอ้แดงนี่ผมเลยว่ามันนี่ก็สักทีนี่ ไอ้ดำก้มลาว ไอ้ดำจุกอัดมาลาว ไอ้แดงนี่ผมเลยมันปล้ำซ้อนๆ เฉยๆ มันนี่ก็สักทีนี่ ไอ้แดงเวี้ยงไป ไอ้แดงซ้อนไป ไอ้แดงก้ม ปลัก ปลัก ปลัก
อย่าลุกลิก
เร่ง ดำเร่ง ดำเร่ง ดำเร่ง
ไม่ต้องกลัวแล้วกูจดไปเอง
เอาไอ้แดงก็เล่นหน้าตู้ ตัวแดงก็เล่นมายิก ตัวแดงก็มายิกแล้ว เล่นหน้าตู้แล้ว
เจ็ดแล้ว